สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม นะคะ Dberich แปลว่าช่องที่จะพาให้ทุกคนรวยนะคะ ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้อง lotto vip ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า เดือน สิบพศหกสาม นะคะ รอบที่จะมาแนะนำก็คือรอบที่ สี่สิบสอง จนถึงรอบที่ สี่สิบหก รอบที่ สี่สิบเจ็ด กำลังรอลุ้นอยู่นะคะ เหลืออยู่ สาม นาทีนะคะ รอบที่ สี่สิบเจ็ด จะออกผล ซึ่งตอนนี้สูตรที่สองเข้าติดต่อกันแล้ว สอง ห้ารอบนะคะ ห้ารอบแล้ว ก็แถวนี้เป็นรอบของยี่กีนะคะ หนึ่งวันมี แปดสิบแปด รอบ รอบละห่างกัน สิบห้า นาที สาม ตัวนี้เป็น สาม ตัวบน สอง ตัวนี้เป็น สอง ตัวล่างนะคะ แถวนี้เป็นแถวที่แอดทำขึ้นมานะคะ อ่า รอบที่ สี่สิบเอ็ด ออก หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ รอบที่สูตรที่สองจะใช้สูตร สาม ตัวบนหลัก สิบ บวก สาม ตัวบนหลักร้อยนะคะ เอามาบวกกัน หนึ่ง บวก สอง เท่ากับ สาม นับเพิ่มให้ได้ ห้า จำนวน สาม แล้วก็ สี่ ห้า หก เจ็ด รอบที่ สี่สิบสอง ออก เจ็ด หก ศูนย์ หก แปด นะคะ ช่วงแรกเราเช็คสูตรก่อนว่ามันเข้าที่หลักไหนนะคะ หก เข้าไหมคะ เข้า ศูนย์ เข้าไหมคะ ไม่เข้า หก เข้าไหมคะ เข้า ทำสีแดงไว้ แปด เข้าไหมคะ ไม่เข้า ต่อไปรอบที่ สี่สิบสาม เอารอบที่ สี่สิบสอง มาคำนวณนะคะ สาม ตัวบนหลัก สิบ บวก สาม ตัวบนหลักร้อยนะคะ เจ็ด บวก หก หรือ หก บวก เจ็ด เท่ากับ สิบสาม นะคะ เอาแค่หลักหน่วยก็คือ สาม นะเพิ่มเป็น สี่ ห้า หก เจ็ด รอบที่ สี่สิบสาม ออก หก สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้ สี่ เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้ เพื่อดูทิศทางการวิ่งของเลข เจ็ด เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้ หนึ่ง เข้าไหมคะ ไม่เข้า ต่อไปรอบที่ สี่สิบสี่ เอารอบที่ สี่สิบสาม มาคำนวณ สาม ตัวบนหลัก สิบ บวก สาม ตัวบนหลักร้อยนะคะ หก บวก สี่ เท่ากับ สิบ เอาแค่หลักหน่วยก็คือ ศูนย์นะเพิ่มเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ รอบที่ สี่สิบสี่ ออก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะคะ ศูนย์ เข้าไหมคะ เข้า ศูนย์ เข้าไหมคะ เข้า เจ็ด เข้าไหมคะ ไม่เข้า อ่า หลุดแล้ว แปลว่าเข้าที่ สอง ตัวบนรูดหน้านะคะ เข้าที่ สอง ตัวบนรูดหน้า เข้าติดต่อกันแล้ว สาม รอบแล้ว ต่อไปรอบที่ สี่สิบห้า เอารอบที่ สี่สิบสี่ มาคำนวณนะคะ ศูนย์ บวก หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง นับเพิ่มเป็น สอง สาม สี่ ห้า รอบที่ สี่สิบห้า ออก สาม หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง เข้าไหมคะ เข้า สอง เข้าไหมคะ เข้า สาม เข้าไหมคะ เข้า สอง เข้าไหมคะ เข้าหมดเลย ต่อไปรอบที่ สี่สิบหก เอารอบที่ สี่สิบห้า มาคำนวณนะคะ สาม ตัวบนหลัก สิบ ก็คือ หนึ่ง บวก สาม ตัวบนหลักร้อยก็คือ สาม หนึ่ง บวก สาม เท่ากับ สี่ นับเพิ่มเป็น ห้า หก เจ็ด แปด รอบที่ สี่สิบหก ออก สอง สี่ หนึ่ง ห้า แปด สี่ เข้าไหมคะ เข้า หนึ่ง ไม่เข้า ห้า เข้า แปด เข้านะคะ เราลงทุนที่ สอง ตัวบนรูดหน้าแล้วนะคะ ก็เข้าติดต่อกันแล้ว ห้า รอบแล้วนะคะ ส่วน สอง ตัวล่างรูดหน้าเข้า สอง รอบ แล้วก็ สอง ตัวล่างรูดหลังก็เข้า สอง รอบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบที่ สี่สิบเจ็ด จะเข้าที่หลักไหนนะคะ รอบที่ สี่สิบเจ็ด เอารอบที่ สี่สิบหก มาคำนวณนะคะ สามตัวบนหลักสิบก็คือ สี่ บวก สาม ตัวบนหลักร้อยก็คือ สอง สี่ บวก สอง เท่ากับ หก นับเพิ่มเป็น เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะคะ รอลุ้นรอบที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ว่าจะออกที่เข้าที่หลักไหนนะคะ ซึ่งเข้าที่ สอง ตัวบนรูดหน้าเข้าแล้ว ห้า หลักนะคะ เข้าแล้ว ห้า รอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รอบ อ่า ยี่กีเขาจะเปลี่ยนสูตรทุก อ่า แปด รอบ เก้า รอบนะคะ ส่วนมากจะเป็นแบบนั้นนะคะ ถ้าสูตรเข้านะคะ แต่ถ้าสูตรไม่เข้าก็ สาม รอบ สี่ รอบก็หลุดแล้ว ซึ่งการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลง ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ